มงคลชีวิต มงคลที่สิบห้า การให้ทาน ทานันจะ เอตัมมังคลมุตตมัง ทานหมายถึงการให้ เช่น การให้วัตถุสิ่งของแก่ผู้อื่น มีการให้ข้าวและน้ำเป็นต้น ประเภทของการให้ทาน หนึ่ง อามิสทาน ได้แก่ ให้วัตถุสิ่งของ หรือให้ปัจจัยสี่ มีเสื้อผ้าเป็นต้น สอง ธรรมทาน ได้แก่ สอนหรือบอกกล่าวธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือบอกกล่าววิชาความรู้ที่ไม่เป็นโทษ เพื่อให้ผู้รับดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุก สาม อภัยทาน ได้แก่ ให้ความไม่กลัว หรือให้ความไม่เบียดเบียนแก่ผู้เบียดเบียน สี่ ปัตติทาน ได้แก่ ให้ส่วนกุศลที่ตนกระทำแล้ว แก่ผู้ยังมีชีวิตอยู่ และผู้ล่วงลับไปแล้ว ห้า อนุโมทนาทาน ได้แก่ ให้ความเห็นชอบ ชื่นชมความดีที่ผู้อื่นกระทำ ผลที่เกิดจากการให้ หนึ่ง ให้ข้าว ชื่อว่าให้กำลัง เพราะผู้รับบริโภคแล้วเกิดกำลัง สอง ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ เพราะผ้าช่วยปกป้องผิวจากหนาวร้อน สาม ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข เพราะผู้โดยสารไม่เหน็ดเหนื่อยกายใจ สี่ ให้ประทีป ชื่อว่าให้ดวงตา เพราะแสงสว่างทำให้มองเห็น ห้า ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่ง เพราะพักแล้วเกิดกำลัง ผิวพรรณผ่องใสเป็นต้น หก ให้ธรรม ชื่อว่าให้ความไม่ตาย เพราะผู้ฟังเข้าใจแล้ว ย่อมปฏิบัติเพื่อความไม่เกิด การให้ทานจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง บุญย่อมเจริญพอกพูน สอง กิตติศัพท์อันดีงามย่อมฟุ้งไป สาม ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ สี่ จักเจริญด้วยโภคทรัพย์และบริวาร ห้า มีสติปัญญาเจริญเพราะเป็นผู้ลุ่มลึก หก เมื่อละไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์